มีคนถามจินเยอะมากค่ะว่าแบบไปคานได้ยังไง จินดันมีเพื่อนนะคะเป็นคนเกาหลีเขาเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่นั่น แล้วก็ดันไปรู้จักคนที่เป็นสไตลิสต์ที่แต่งตัวให้กับเซเลบริตี้อ่ะอยู่ที่นั่น เราก็เลยถามเขาไปว่าเออเขาต้องการ choice อะที่เป็นจิวเวลรี่แบบแบรนด์ อื่นเพิ่มไหม นอกจากแบรนด์ดังระดับโลกที่เขามีอยู่แล้ว จินจงจินจึงสุระ Co-founder แล้วก็ Sales and Marketing Director ของแบรนด์ Matara ค่ะ แบรนด์ Matara นะคะ ชื่อ Matara มาจาก ชื่อของผู้ก่อตั้ง 3 คนรวมกัน เป็นจิน แล้วก็เพื่อนอีก 2 คนนะคะ เป็นเพื่อนสนิท 3 คน ส่วนหนึ่งของนามสกุลมารวมกัน MA มา TA มาจากอีกคนนึง แล้วจินเป็นส่วนสุดท้าย RA ก็คือจึงสุระก็คือรวมกันเป็น Matara ค่ะ ที่เริ่มต้นทำแบรนด์ Matara นะคะ มาจากการที่ตัวจินเองเนี่ยชอบเครื่องประดับ แบบเป็นแบรนด์อยู่แล้ว แล้วก็ เหมือนค้นพบว่ามันมีช่องว่างทางการตลาดอะค่ะ แล้วตัวจินเองรู้สึกว่ามันยังไม่เคยมีมุกอะไรที่เป็นมุกแบบ มุกแท้อะ แล้วทำ branding ได้ดี มุกเนี่ยคนจะถามเยอะมากว่าไข่มุกมาจากที่ไหน sourcing มาจากทั่วโลกเลย น้ำจืด น้ำเค็ม จุดเริ่มต้นเลย setting ของเราเนี่ย ตอนแรกเลยอะเราหาช่างที่เมืองไทย base เท่านั้นที่เมืองไทย แต่เราต้องเป็นช่างฝีมือชั้นสูง ตัว setting เนี่ย คือมันจะไม่เหมือนกับงานทั่วไปลง detail ให้มันแบบละเอียดมากยิ่งขึ้น จุดที่ลูกค้าเนี่ยเหมือน เจอจุดลิงก์เหมือนกัน น่าจะเกิดจากความชอบ quality ของสินค้าของเราก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาเริ่มชอบในตัวแบรนด์ ถ้าเกิดเราเทียบด้วย price point เนี่ย มันไม่ใช่เป็น จิวเวลรี่ที่ถูกที่สุด ราคาดีที่สุด แต่เราคิดว่าเราให้คุณภาพที่ดีที่สุด กลุ่ม Matara Lover เหรอคะ ต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ถ้าเกิดไม่มีกลุ่ม Matara Lover ก็ไม่มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดสำคัญกว่านั้นคือ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แบรนด์จะต้องไปยืนหนึ่งในจุดหนึ่งของโลกได้ จุดที่ทำให้ Matara ค่ะพลิกในช่วงวิกฤตตรงนั้นคือเราแค่ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของโลก ขายทางออนไลน์ วิธีการขายออนไลน์เลยต้องเปลี่ยนไป มองหาในการขายแบบ charity นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยค่ะที่ทำให้เราแบบ charity life มันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ยอดเซลล์ขึ้นมา 200%ค่ะ มองในอนาคตข้างหน้ามันไม่ได้เป็นแค่ไข่มุกแล้ว มันเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่ segment ของเครื่องประดับที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมา ตัวจินเองได้เรียนรู้จากดีไซเนอร์ที่มาร่วมทำงานกับเรา อีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันจะ ชัดเจนและแข็งแกร่งมากขึ้นค่ะ ว่าจินมอง direction ของแบรนด์อะเปลี่ยนไปเยอะมากหลังจากที่กลับมาจากคานเลยอะเพราะว่าค่อนข้างที่จะรู้เลยว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้อง พัฒนาขึ้น แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแต่ละ collection จริงๆ แล้วตัว collection เนี่ยของ Matara ค่ะค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา มีการเพิ่มดีไซเนอร์ในตัวแบรนด์มากยิ่งขึ้น มีเพิ่มลายของ Product ไม่ว่าจะเป็น Matara High Jewelry Fine Jewelry Pret a Porter หรือว่าตัวสตูดิโอที่ทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตอนไปถึงคานทุกคอลเลกชันมีสิทธิ์ที่จะได้เดินพรมแดง มีสิทธิ์ที่ได้เลือกโดยเซเลบริตี้ระดับโลกเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ากลับมาต้องมีการพัฒนาในแต่ละคอลเลกชันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น moment wow เหรอคะมันว้าวทุกจุด คนแรกทัสเซียนาเวสก็คือเป็นแบบว่าเป็นบล็อกเกอร์ที่ทำให้เราเห็นเลยว่าการทำงานของเขามัน professional มาก มันทำให้เราว้าวว้าวในทุกๆเรื่องจริงๆ ทั้งวิธีการทำงาน การทำคอนเทนต์เขา fitting ตอนเช้า ตอนเย็นเดินอ่ะตอนบ่ายๆแต่งตัวตอนเย็นเดิน2 ทุ่มคอนเทนต์มาแล้ว เนี่ยแหละคือคนคุณภาพจริงๆ ส่วนทางด้านแบรนด์ เราเป็นแบรนด์เล็กๆ ที่จะไปอยู่ตรงนั้น เราเห็นแล้วก็ว้าวไปกับเขาแล้วเราก็รู้เลยว่าเออตัวแบรนด์เราก็ต้อง ตามให้ทันอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกแบบนี้ค่ะ ที่เตรียมตัวก่อนไปงาน เตรียมไม่ใช่แค่ของ แต่มันเตรียมทางด้านจิตใจจริง ๆ แบบมันเหมือนเป็นการแข่งโอลิมปิกอะค่ะ ปัญหามันเจอทุกวันจริงๆอะค่ะ คือตอนอยู่ที่นั่นมาถึงปุ๊บเซเลบริตี้อาจจะมองถึงสินค้าหรือว่า Product ที่อยากใส่เหมือนกันอีก จินก็ต้องส่งสัญญาณกับตัวสไตลิสต์ว่า เฮ้ย เอาอย่างนี้ไหม เรา lead ให้คนนี้ใส่แบบนี้ไปเลย เพื่อตัดปัญหาออก มันก็ challenge พอสมควรค่ะ คือ Matara นะคะ เป็นการให้ความมั่นใจความสวย sophisticate กับผู้ใส่จริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง character ไหน จะ fierce เท่ๆ ถ้าถามจริงมันคือการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้หญิงที่สวมใส่แบบนั้นเลยค่ะ นี่คือคำสั้นๆ แล้ว Matara ก็คือสามารถที่จะไปตอบโจทย์ตรงนั้นได้ มีคนถามจินเยอะมากค่ะว่าแบบไปคานได้ยังไง จินดันมีเพื่อนนะคะเป็นคนเกาหลีเขาเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่นั่น แล้วก็ดันไปรู้จักคนที่เป็นสไตลิสต์ที่แต่งตัวให้กับเซเลบริตี้อ่ะอยู่ที่นั่น เราก็เลยถามเขาไปว่าเออเขาต้องการ choice อะที่เป็นจิวเวลรี่แบบแบรนด์ อื่นเพิ่มไหม นอกจากแบรนด์ดังระดับโลกที่เขามีอยู่แล้ว ติดต่อเขาไปว่าเราคิดว่าเราพร้อม เราก็เลยจัดเหมือนเป็น showcase อย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นจิวเวลรี่ไปวางเอาไว้ ไปจัด showcase ที่ Hotel Martinez คนแรกเลยคือเป็น บล็อกเกอร์ชาวบราซิลนะคะชื่อทัสเซียนาเวส คนที่ 2 มาต่อด้วยเจสสิก้าแวงคนที่ 3 นะคะเป็นเจมี่ซี แล้วก็คนที่ 4 เป็นลีโอนี่ฮานนะคะก็คือเป็นคนเยอรมัน คนสุดท้ายจินชอบมากๆก็คือฮาร์ดอีวานเจลิสตาค่ะซึ่งคนนี้ก็เป็นเหมือนแบบผู้หญิงแบบที่ใครๆก็น่าจะชอบกันอะ ฝากติดตามเรื่องราวของจินแล้วก็เส้นทางความสำเร็จของแบรนด์ Matara ผ่าน Luxuo Thailand ด้วยค่ะ